สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนะนำตัวคุณครูนะครับ คุณครูชื่อคุณครู Mongmeng Natthanon พลอยมั่นนะครับ หรือว่าคุณครูหม่งนะครับ คุณครูสอนวิชาคอมพิวเตอร์ระดับชั้นประถมศึกษาปี 1 ถึงปีที่ 6 นะครับ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะครับ ทางโรงเรียนของเรา ก็จัดให้มีการสอนออนไลน์นะครับ โดยเข้าไปที่ www.sumanan.net นะครับ ในเว็บของเราก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ในระดับทุกชั้นเรียนนะครับ เราก็จะลงคุณครูก็จะทำคลิปวิดีโอการสอนเสริมนะครับ ให้นักเรียนได้เข้าไปดูนะครับ เป็นการเรียนรู้ร่วมกันกับผู้ปกครองก็ได้นะครับ ให้ผู้ปกครองช่วยกันสอนช่วยกันแนะนำนะครับ ในช่วงที่เราออกไปไหนไม่ได้นะครับ และ เราจะพบกันอีกทีอย่างเป็นทางการในวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ เป็นวันเปิดเรียนวันแรกนะครับ คุณครูก็ขอให้นักเรียนตั้งใจ นะครับ ตั้งใจเรียนแล้วก็ ลองศึกษาดูก่อนนะครับว่าเราจะเรียนอะไรเป็นอย่างไรนะครับ ก็คลิปนี้ก็เจอกันแค่นี้ครับ สวัสดีครับ